สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะได้งานเยอะเลยค่ะ เพราะว่าได้ปลูกต้นไม้ที่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ ก็ส่วนมากเป็นนัดนะคะที่ปลูกนะคะ ก็เรามีย้ายต้นไม้นิดหน่อยนะคะ จากหลังบ้านมาหน้าบ้านนะคะงั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ ว่าวันนี้ได้งานอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ แดดจ้ามากๆเลยค่ะ อากาศร้อนนะคะ ก็เย็นนี้นะคะ เพื่อนบ้านข้างบ้านยังตัดหญ้าอยู่เลยนะคะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ ก็งานวันนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นนัดที่ทำนะคะ ก็คือปลูกต้นชาฮกเกี้ยนนะคะนี่ค่ะเป็นแนวรั้วต่ำๆแนวใหม่นะคะ เพราะว่าเราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้เป็นชาฮกเกี้ยนที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ แล้วก็อยู่ในสวนในระเบียงนะคะ แล้วก็เอามาลงดินตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่นี่มาน่าจะสัก 2 ปีแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาปลูกต่อนะคะ ตอนนี้ปลูกจากต้นเล็กเลยค่ะ ก็ปลูกยาวไปเลยนะคะ ฝั่งขวามือของเราตอนนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ซื้อมา 150 ต้นนะคะ ก็ให้นัดปลูกคนเดียวหมดเลย เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ ก็เลยให้นัดช่วยนะคะ ก็นัดปลูกแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะนี่ค่ะ คือมันจะปลูกเป็นแนวยาว เราปลูกให้นัดช่วยปลูกเป็นแนวยาวไปจนถึงก๊อกน้ำตรงโน้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแดดจ้ามากๆ ก็ในส่วนของเราไปย้ายต้นไม้มานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าสวนหลายวันนะคะ ก็ยังปวดเมื่อยเนื้อตัวจากการทำงานอยู่นะคะ ก็เลยเบาๆเรื่องทำสวนนิดนึงก็เลยมีนัดนะคะ ช่วยปลูกนะคะนี่ค่ะ ปลูกเป็นระเบียบสวยงามมากๆเลย ก็ตรงนี้นะคะเป็น slope นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งใจให้เขาแบบว่า สูงนิดนึงนะคะเป็นพุ่มนะคะจะได้เห็นขอบของถนนนะคะจะได้ดูเรียบร้อยแล้วก็ดู formal แบบดูสะอาดตานะคะอยากจะให้เห็นลายคอนกรีตสแตมป์ด้วยเพราะว่ามันก็สวยนะคะเพราะว่าถนนเนี่ยก็ลงทุนไปเยอะนะคะอยากจะให้แบบว่า เห็นขอบชัดเจนไปเลยว่าตรงนี้เป็นสวนตรงนี้เป็นถนนนะคะเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กนะคะซื้อมาต้นละ3 บาทนะคะก็ปลูกกันยานะคะปีนี้นะคะ2024ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วคิดว่าไม่น่าจะนานนะคะก็จะเป็นพุ่มนะคะก็ไม่เกินแบบว่าปีหนึ่งน่าจะได้พุ่มแน่นแล้วค่ะนี่ค่ะปลูกเป็นแนวพุ่มนะคะจะได้ดูเป็นระเบียบนิดนึงนะคะนี่ค่ะก็จะอยู่ข้างบันไดเลยนะคะบันไดทางขึ้นไปสวนอังกฤษนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงประตูหน้าบ้านเลยค่ะตอนนี้ทางบันไดขึ้นนะคะดอกไม้ที่ปลูกของเอกาฟลาเวอร์สนะคะก็ดอกสวยมากๆเลยค่ะก็โตขึ้นเยอะนะคะก็ปลูกตั้งแต่เป็นต้นกล้านะคะยังไม่ได้ตัดแต่งใดๆเลยนะคะก็มีดอกให้ดูนะคะเป็นดอกสีชมพูค่ะนี่เขาจากต้นเล็กๆนะคะตอนนี้เป็นพุ่มใหญ่มากๆเลยเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็เราเมื่อกี้เราไปหลังบ้านนะคะพอดีว่าเดินเอาเศษใบไม้ไปทิ้งนะคะก็เลยเห็นว่ามีต้นไอริสที่ เราลืมย้ายนะคะก็เลยย้ายมาหน้าบ้านเลยเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังสวยแล้วก็โซนตรงนั้นเป็นโซนสวนกุหลาบเดวิดเก่านะคะซึ่งจะรื้อหมดอยู่แล้วนะคะก็เลยย้ายไอริสมาไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะตอนนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะนี่ค่ะวิวตอนเย็นนะคะก็ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นต้นหลิวไต้หวันนะแล้วก็เลยอยากได้สูงๆนิดนึงนะคะเป็นไอริสให้ดอกสีเหลืองนะคะ ต้นนี้คือขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยคือการเอาดอกของเขานะคะพอเขาแบบว่าดอกเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นต้นใหม่ก็แค่แบบว่าตัดออกมาแล้วก็ปักชำนะคะก็อันนี้เราไม่ได้ซื้อเลยนะคะตั้งแต่ย้ายมาบ้านหลังนี้อันนี้ขนมาด้วยจาก บ้านหลังเดิมนะคะแล้วก็เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้เราย้ายไอริสมาแล้วรอบนึงนะคะแล้วก็เขาก็ติดดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดู นี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดีนะคะ ตอนเย็นแล้วก็แบบว่า <laughs> มีแดดจัดแต่ว่าคือช่วงตอนเย็นแบบ 4-5 โมงอ่ะเรามองแบบว่ามองไปโซนหลังบ้านนะคะคือวิวสวยมากๆแต่ว่ามันย้อนแสงนิดนึงนะตอนนี้นี่จะให้ดูไอริสเนี่ยค่ะต้นที่เราย้ายมานะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาเป็นสีเหลืองแล้วอยู่กับสีชมพูอะสวยก็เลยแบบมันจะละมุนนิดนึงนะคะก็เลยเอามาปลูกเพิ่มนะคะเพราะว่าไอริสฝั่งโน้นเนี่ยจะอยู่ใกล้ต้นบานบุรีสีม่วงนะคะจะเป็นโทนเดียวกันนะคะชมพูม่วงอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะก็ดอกเขาเริ่มจะหุบละแต่ว่าดอกตอนเช้าเขาจะบานสวยมากๆเลย แล้วก็จะมีต้นบอนอีเหนาตอนแรกเราย้ายมาหมดแล้วนะแล้วก็เจออีกนิดนึงนะคะว่ายังเห็นว่ายังเหลือหัวเล็กๆอยู่นะคะก็เลยย้ายมาด้วยนะคะ โซนนี้ที่เป็นโซนไม้ร่มนะคะก็เลยจะเอาต้นที่เป็นแบบว่าอยู่ใต้ร่มไม้ได้ดีนะคะก็ต้นนี้แหละค่ะต้นบอนอีเหนา อันนี้ต้นเล็กที่ย้ายมาวันนี้นะคะ นี่ต้นนี้ และอันนี้ต้นที่ย้ายมาก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็โอเคนะ ทุกกอก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าแบบมันจะมีเศษ โคลนนิดนึง เพราะว่าฝนตกนะคะนี่ค่ะ ที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้นะคะ ต้นผักแว่นดอยก็มีดอกแล้วนะคะ นี่ ย้ายมาหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันเนาะจำไม่ได้เหมือนกันว่าย้ายวันไหน แต่เขาจะมีดอกสีชมพู ตรงนี้เดี๋ยวโซนด้านหน้าตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้หมดเลยนะคะ เป็นดอกไม้ ก็แล้วก็นี่ค่ะ พัดนางชีดอกมาแล้วสวยมากๆ นี่ดอกของเขานะคะ สีชมพูยังไม่บานนะคะ อันนี้ยังถือว่าตูมอยู่ ทยอยแบบว่าเริ่มออกช่อมานะคะ แต่ว่าต้นนี้ขอบอกว่า หอยทากชอบมากๆ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยมาก เขาให้อารมณ์แบบเป็นไอริสนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นสีขาว ชื่อภาษาไทยคือพัดนางชี แล้วก็นี่ค่ะ เขาจะออกดอกมาอย่างเงี้ย อันนี้คือกำลังจะเริ่มนะ อันนี้เราย้ายมาจากใต้ต้นฉำฉา นี่ค่ะ ดูหอย เอ้ย หอยเต็มเลย <laughs> นี่ เห็นนะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยหอย โยนไปเดี๋ยวมันเดินกลับมาใหม่ เนี่ยค่ะ สวยมากต้นดอกพัดนางชี ก็เดี๋ยวทุกกอจะมีดอกนะคะ ตอนนี้เริ่มทยอยออกมาละ ก็วันนี้น่าจะมีเท่านี้นะคะ มาเจอกันแป๊บๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันเริ่มเย็นแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ ก็ตอนเย็นบรรยากาศกำลังดีนะคะ เดี๋ยวไปทำอาหารเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะได้พักผ่อนแล้ว เพราะวันนี้ก็คือ ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่นะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วทำงานเยอะไปหน่อยนึงนะคะ ก็เดือนนี้จะถือว่าพักผ่อนแล้วก็เข้าสวน นี่ต้นไอริสนะคะ คือถ้ามองอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะย้อนแสงในกล้องนิดนึงนะคะ ต้องมาดูตอนเช้า โอเคค่ะ วันนี้น่าจะมีเท่านี้แหละ แล้วก็ความจริงเราอยากจะตัดแต่งต้นหญ้านิดนึงนะ แต่ว่าไม่มีแรงละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นัดช่วยละกันอ๋อ แล้วก็มีอีกนิดนึงนะคะ เป็นต้นหงฟู่ที่ปลูกไปหน้าบ้านนะคะ เอามาแทนต้นที่แบบว่าตายไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้คือหน้าบ้านพอมีต้นหงฟู่สีแดงแล้วแบบดูดีขึ้นมากเลยค่ะ ดูแบบว่าดูมีสีสันแล้วก็ดูเต็มขึ้นด้วยนะคะ ก็ต้นนี้ซื้อมา2ต้นพอแล้วความจริงเราอยากได้แบบทรงสูงนิดนึงนะ แต่ว่ามันแพงก็เลยซื้อแบบทรงเตี้ยมานะคะ เดี๋ยวให้เขามาสูงที่บ้าน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ท่ามกลางมีแต่สีเขียวไงก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็จะมีสีแดงนะคะ ของหงฟู่2ต้นเลยค่ะ ตรงนี้จะได้แดดแค่ครึ่งวันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะโอเคไหมนะคะ นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่วันนี้แม่บอกแล้วว่าต้องย้าย <laughs> ไม่เอาละ คือจะเอาทิ้งคือต้นนี้ค่ะ ต้นเข็มสีชมพู เพราะว่ามันเป็นโรคเยอะมาก เดี๋ยวเราจะย้ายเขาไปไว้ที่สวนอังกฤษหน้าบ้านเหมือนกัน แล้วตรงนี้เดี๋ยวคงหาซื้ออะไรมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้น่าจะจบเท่านี้ค่ะ ก็วิวหน้าบ้านช่วงนี้นะคะกำลังสวยเลยเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือมีขอบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่โตนะคะ เป็นเวอร์ชัน before ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เขาโตขึ้น น่าจะดูดีขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่งจะให้นัทช่วยตัดแต่งต้น ต้นเนี้ยต้นชงโคด้วย เพราะว่าตอนแรกคือโน้มต่ำลงมาแล้วก็แบบว่าดูแบบทึบมาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดนะคะ ตอนนี้ตัดแล้วก็โล่งแล้วก็วิวดูดีขึ้นมากเลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ